สนับสนุนโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight
กลับมาในเบรกที่สองครับของคู่มันมวยไทยในวันนี้ครับ ยังอยู่กับผมครับฮอกแฮกเกอร์ครับ วันนี้จะพาไปชมครับมวยสากลสมัครเล่นในรอบชิงชนะเลิศครับ ที่เห็นนี่แหละครับนักชกชาวไทยครับธานี นะรินรัมย์ครับกำลัง ในภาพนี้ก็เป็นการเรียกว่าวอร์มก่อนขึ้นเวทีเลยครับวันนี้ก็ชกเป็นคู่แรกเลยครับ ของรอบชิงในรุ่น ไลท์ฟลายเวทครับ สี่สิบหกถึงสี่สิบเก้า กิโลกรัมครับ ทางด้านธานีนี่ก็เป็นนักชกจากบุรีรัมย์ครับ ยังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนกีฬาโคราชครับ เรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวของไทยเลยครับในทั้งหมดแปดรุ่นที่ส่งทำการแข่งขันครับ ครับผมก็ ยืนสอบถามคุยอยู่กับ โค้ชชัยชุมพลชำนาญมากครับหนึ่งในสตาฟโค้ชทีมไทย เอามาดูครับวันนี้ครับเจอกับฮานยังฮุนครับ ในพิกัด ในรุ่นไลท์ฟลายเวทครับ สี่สิบหกถึงสี่สิบเก้า กิโลกรัม ธานี นะรินรัมย์ครับในมุมน้ำเงินครับ ก็ถือว่าก้าวเข้ามาถึง รอบชิงได้แบบ สุดยอดครับเพราะว่ารอบที่แล้วรอบรองชนะเลิศนี่เอาชนะคาซัคสถานมาแบบหืดขึ้นคอครับ แม้จะชนะคะแนนสามต่อศูนย์แต่ว่า นักมวยคาซัคแกฟอร์มดุครับเดินชนตลอดครับธานีก็ต้อง งัดฟอร์มเก่งออกมาแล้วครับเมื่อวานแต่ว่าวันนี้ครับ เจอกับนักชกจากเกาหลีใต้ครับ หลายคนก็มองว่าน่าจะเบากว่าเจอกับคาซัคครับ แต่ก็ห้ามประมาทครับ นี่ครับหน้าตายังเด็กหนุ่มเกาหลีเลยครับ นักร้องเกาหลีป๊อปๆเลยครับ ก็เป็นนักมวยเยาวชนเลยครับ สำหรับฮานยังฮุนครับ ส่วนธานีครับโอมามาลากอนเฮดโค้ชใหญ่ชาวชาวคิวบาครับ มาดูยกแรกกันเลยครับดูรูปร่างครับ ฮานนี่ดูว่าสูงกว่าเราครับฮานยังฮุนครับ ธานีในมุมน้ำเงินโอ้โหมาถึงก็บวกหมัดกันเลยครับเป็นมวยซ้ายทั้งคู่ครับคู่นี้ มวยซ้ายเจอกับมวยซ้ายครับ ธานีนี่ย่อต่ำพยายามต่อยลำตัว ด้านฮานครับตัดลำตัวเราครับ เดินเข้ามาสาวหมัดเลยครับฮาน ธานีนี่มี ทีเด็ดอยู่ที่หมัดซ้ายตรงครับ เมื่อวานนี้ก็แสดงให้เห็นไปแล้วครับต่อยเข้าหน้าของนักชกคาซัก หลายต่อหลายครั้งครับ ขยับเข้าหา ฮานนี่เป็นฝ่ายขยับเข้าหาครับ ธานีครับ ตั้งรับอยู่ กรรมการเตือนอยู่อย่าหมุนอย่าหมุน ขยับมาครับ ฮานครับ พยายามจิ้มหมัดดักไว้กับธานี เดินเข้ามาบวกแล้วฮานโอ้โหแต่ว่าธานีครับทำได้ดีครับ จังหวะหมัดตามครับหวดเข้าไปครับ ต่อยฮุกซ้ายนี่เข้าไปที่ใบหน้าครับเล็งใบหน้าไว้ครับนี่ครับหมัดตรง ออกจากหัวไหล่เลยครับ คอยรอจังหวะครับ จิ้มหมัดมาครับธานี ฮานพยายามดันออกมา รูปร่างนี้แกสูงกว่าเยอะครับฮาน ดูลีลาของธานีครับ โอ้ยเดินมาฮุกหมัดซ้ายยังไม่โดน เดินต่อครับเดินต่อ ฮานขยับเข้าหา ฮุกซ้ายยังไม่โดนครับธานี เป็นหนึ่งเดียวของไทยครับจากแปดคนที่ลงทำการแข่งขันครับ ที่เข้าชิงชนะเลิศครับ ต้องดูว่าจะสร้างชื่อให้ทีมชาติไทยได้หรือเปล่าครับ ฮานเดินบวกแล้วแต่ธานีแกมีหมัดสวนซ้ายขวาครับ ฮานขยับขยับครับขยับ โยกแขนไปมา โอ้โหเดินจังหวะหมัดตาม ธานีต้องระวังครับ หมัดซ้ายยังไม่โดนครับ ฮานครับเดินเข้าหาครับ ธานีโอ้โหซ้าย ฮุกไปครับ หมัดที่เหวี่ยง เหวี่ยงมาไกลๆเลยครับช่วงแขนของแกนี่ยาวครับสำหรับธานี ถึงแม้ว่าจะตัวเล็กครับแต่ว่า ช่วงนี้ก็ไม่เสียเปรียบเลยครับ หาเดินเข้าต่อยวงในครับธานีบวกเลย ไม่ได้เลยครับหันหลังเลยครับ เตือนครับเตือนว่าอย่าไปกด ช่วงปลายยกแรกแล้วครับ แล้วก็หมดยกที่หนึ่งครับ แต่พกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมครับสำหรับธานี นะรินรัมย์ครับ ก็คุมโดยอาจารย์เพิกเลยครับสำหรับอาจารย์จากโรงเรียนกีฬาโคราชครับ หลายคนในวงการมวยก็รู้จักกันดีครับ สำหรับอาจารย์เพิกครับ นักชกเกาหลีแกหน้าใสหน้าละอ่อนมากเลยครับ แต่ฝีมือไม่ธรรมดาแน่นอนครับ มาดูยกที่สองกันต่อครับนี่คือหนึ่งเดียวจากไทยครับที่เข้าชิงชนะเลิศนะ เราทำการแข่งขันกันที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับ ไทยนี่ได้ทั้งหมดสามเหรียญครับ เดี๋ยวต้องดูครับว่าธานีหลายคนยังไม่ทราบฟอร์มการชกครับวันนี้ในรอบชิง ตอนนี้นี่มีเหรียญทองแดงไปแล้วสองคนครับ ก็คือทางด้านของปณิธานกิจเกียรติครับในรุ่นไลท์เวลเตอร์เวทหกสิบสี่กิโลกรัมครับแล้วก็พลดอนศรีอ่าพลดอนประเดิมดีครับในรุ่นแปดสิบเอ็ดกิโลกรัมครับที่มีเหรียญทองแดงไปแล้วสองคนครับมาดูธานีครับในรอบชิงครับ ชนะก็ทองครับแพ้ก็เงิน เดินมาบวกหมัดวงใน โอ้โหรัวครับลำตัวโอ้โหสุดเลยครับฮานแต่ว่าเป็นการซุดจากการกดครับไม่ได้ต่อยซุด แต่จังหวะธานีเข้าในเมื่อสักครู่นี้ ทำได้ดีครับรัวหมัดชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ พยายามต่อยมาตรงซ้ายครับ ดูว่า ฮานแกก็ยังออกหมัดไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ครับธานีก็ยัง ต้องหาเหลี่ยมกันอยู่ครับเพราะว่าดูครับมีโอ้โหแต่ซ้ายลูกนี้ เข้าเป้าเต็มๆครับกลางใบหน้าเลย ฮานฮานยังฮุนนี่ก็ดูว่าแกจะเดินเข้ามา อาศัยจังหวะ บวกเลยครับการ์ดแกนี่ไม่นิ่งครับดูครับขยับการ์ดตลอดครับ footwork ขยับเข้ามาครับ เดินเดินเดินเข้ามาขยับเข้ามา ต้องระวังครับ เป็นหมัดป่วนเลยครับ อันนี้พยายามต่อยยังไม่ถึงต้องรีบจับไว้ก่อนครับฮานพยายามจะกระตุกก็แต่มีหมัดตามไม่โดน ธานีครับขยับหลอกขยับหลอก ขยับหลอกครับขยับเนี่ยมีลีลาครับธานี โอ้โหพุ่งเข้ามาเสียหลักไปเองครับ สำหรับฮานครับ ลื่นเลยครับเปล่าครับเดินเข้ามาชนแล้วก็ ล้มลงไปครับ มาต่อครับมาต่อ ฮานขยับเข้าหาครับ ธานีรอจังหวะแล้วสวน ต่อยลำตัวได้ครับ เคาะไปที่ศีรษะอีกหนึ่งทีครับ head guard เบี้ยวเลยครับฮาน ต้องจัด head guard ก่อนครับ สากลสมัครเล่นเยาวชนนี่ยังต้องใส่ head guard อยู่ เอ้าโอ้โหพุ่งไปเลยอีกแล้วครับฮาน จังหวะครับรีบพุ่งเข้ามาทำหวังจะต่อยแต่ว่าเสียหลักไปพลาดเชือกอีกแล้วครับ ดูลีลาของธานีครับ เรียกว่า footwork ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับสำหรับธานีแต่ว่าเน้น ต่อยจังหวะเดียวครับ ฮานเข้าวงในครับ แกพุ่งเข้ามานี่อันตรายเช่นเช่นเดียว เหมือนว่าจะเป็นการเอาหัวมาโขกเลยครับ ธานีต่อยมายังไม่ถึงครับ สูสีครับตอนนี้สถานการณ์ยังดูยากครับ แต่เดินเข้ามาบวก เสียงเชียร์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ครับวันนี้ก็มี นักเรียนครับจากโรงเรียนกีฬาโคราชเลยครับ ขนกันมาหลายรถทัวร์รถคันรถเลยครับก็มาเชียร์เพื่อนเลยครับสำหรับธานี นะรินรัมย์ครับ นักมวยจากโรงเรียนกีฬาโคราชครับแต่ว่าเจ้าตัวนี่เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เอาละครับมาวัดกันในยกสุดท้ายครับ ยกที่สาม ขยับขยับครับฮาน ธานีจิ้มหมัดไว้ได้โอ้โหโดนก่อนเลยครับ หมัดหน้าของธานีนี่สำคัญครับ หมัดซ้ายครับดูดีๆครับ นี่ครับ จังหวะ จิ้มเข้ามา ดูว่าจะเสียหลักบ่อยครับฮาน ขยับขยับมาหาครับขยับแล้วฮานโดนธานีบวกหมัดซ้าย จิ้มหมัดวงใน ธานี ขยับหาอีกแล้วครับขยับหาอีกแล้วครับฮาน กอดก่อนครับ แม่ต้องดันออกมาก่อนครับ ฮานแกมาตลอดครับแต่ธานีมีหมัดจิ้มไว้ก่อนครับไม่ให้เข้าครับ นี่ครับจังหวะเข้าบวก หมัดของธานีนี่แม่นยำครับ ธานีแกเดินเข้ามา สุ่มสี่สุ่มห้านี่โดนไปหลายหลอกหลายครั้งเหมือนกันครับ ธานีจิ้มหมัดมา ซ้ายโดนอีกแล้ว เต็มเฮดการ์ดเลยครับเต็มหน้าเลยครับหมัดซ้ายของธานีในจังหวะที่ฮานพุ่งเข้ามานี่แกสวนหมัดซ้ายตรงเข้าไปครับ ดูจังหวะออกหมัดของธานีครับ นี่ครับรอให้คู่ต่อสู้ขยับเข้ามาใกล้ๆแล้ว จังหวะพุ่งเข้ามานี่แกสวนหมัดซ้ายเลย กอดกันอยู่ครับ เชียร์ไทยแลนด์ยังอยู่ครับยังมีกองเชียร์เชียร์กันอยู่ กองเชียร์เข้ามาชมเยอะครับวันนี้โดนเหมือนกันครับธานี ต้องรีบเบี่ยง มีเคาะไปทีครับ ขำๆครับขำๆเดินมาต่อครับฮาน ธานีจิ้มไว้จิ้มไว้ครับ นี่ครับหมัดซ้ายของธานีโอ้โห เอาเต็มเต็มเสียงปรบมือเลยครับเต็มเฮดการ์ดเลยครับแล้วฮานก็เสียหลักลงไปอีกแล้วครับ จังหวะแกเดินเข้ามานี่เสียหลักหลายครั้งนะครับ เดินเข้ามาครับธานีดูจังหวะออกมาของธานีครับ มาด้วยความเร็วแล้วก็ความแม่นยำครับสำหรับหมัดซ้ายครับ อาวุธเด็ดอาวุธหลักเลยครับ ทดแทนการออกหมัดชุดเลยครับเพราะเจ้าตัวนี้ยังมีปัญหาเรื่องการออกหมัดชุดครับก็เจ้าตัวก็ยอมรับครับว่ายังซ้อมยังไม่มากพอครับ แต่มีทีเด็ดอยู่ที่หมัด ฮุกซ้ายหมัดตรงซ้ายนี่นะครับ อาจจะยังไม่เชิงมวยสากลสักเท่าไหร่ครับแต่ว่า ความแม่นยำลีลานี่ได้แล้วครับ เดินเข้ามาพุ่งมาอีกแล้วครับ ฮานี่ดูว่าพุ่งมาแล้ว โอ้โหดู ยังไม่ได้ออกอาวุธนะครับพุ่งเข้าใส่อย่างเดียวครับ โดนหมัดซ้ายของธานีไปอีกครับฮาน หมดยกที่สามโอ้โหธานีแกมั่นใจเลยครับเอาเลยครับ หมดยกสุดท้ายตอนนี้ก็เหลือแต่รอการตัดสินจากกรรมการแล้วครับ เจ้าตัวก็มั่นใจเลยครับหมดสามยกครับ มาลุ้นกันครับว่าจะ คว้าเหรียญให้ทีมชาติไทยได้หรือเปล่าครับ เสียงเชียร์ไทยแลนด์ครับ แข่งกันที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับ รอบอื่นอาจจะคนน้อยไปนิดครับแต่ว่ารอบชิงนี่มี แฟนมวยมาเชียร์กันเยอะครับ เอาละครับวัดใจครับ
And the total success score for the boxer twenty-eight, twenty-nine,
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าครับ
twenty-seven, thirty,
ยี่สิบเจ็ด สามสิบ
twenty-seven, thirty.
แล้วก็ยี่สิบเจ็ด สามสิบครับ ก็เป็นอันว่าทางด้านของธานี นะรินรัมย์ครับเอาชนะคะแนนฮัน ยางฮุนไปได้ครับโอ้โหต้องถือว่า คว้าเหรียญทองครับเจ้าตัวก็ร่ำไห้บนเวทีเลยครับโอ้โห ถือว่าเป็นเหรียญทองหนึ่งเดียวของทีมไทยเลยครับ โอ้โหธานี นะรินรัมย์ครับ เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาครับ คว้าเหรียญทองในระดับเอเชียได้สำเร็จครับ สำหรับนักมวยจากบุรีรัมย์ครับ แหมก็จับไม้จับมือครับนักชกเกาหลีใต้ฮานยังฮุนก็ยอมรับความพ่ายแพ้เลยครับ สามต่อศูนย์เสียงครับ ถือว่าคว้าเหรียญทองมาให้ไทยได้สำเร็จครับ ก็เราจะมีบรรยากาศ หลังเกมการชกครับ รวมถึง เสียงสัมภาษณ์ครับ อันนี้ก็ขอบคุณแฟนมวยที่มาเชียร์ในวันนี้ครับ วันนี้นี่ครับกองเชียร์บรรยากาศก็ คึกคักเลยครับ เสียงกรี๊ดจากแฟนๆครับจากเพื่อนๆร่วมโรงเรียนครับที่มาเชียร์กัน
ต่อไปเป็นการแข่งขัน
เนี่ยถือว่า
คู่ที่สองค่ะ
เป็นเหรียญทองสำคัญเลยครับของทัพนักกีฬาไทยครับ
Ladies and gentlemen, right now
ที่คว้ามาได้ในศึกนี้ครับก็ได้ไปสามเหรียญ
ครับ ดีใจมากครับที่วันนี้ที่ผมทำเหรียญทองได้ให้ คนชาวไทยครับผม การที่ผมตั้งใจมาผมตั้งใจอย่างมากครับในรายการนี้ผมดีใจมากที่ผมทำได้เหรียญทองผมขอขอบใจชาวไทยทุกคนครับที่คอยให้กำลังใจมาตลอดคอยสนับสนุนมาตลอดที่ขึ้นมาในขนาดนี้ผมดีใจมากครับ
จาก
ครับ
จากเมื่อวานรอบรองกับวันนี้ฟอร์มการชกเป็นไงบ้างแตกต่างไงบ้างครับ
แตกต่างครับฟอร์มแรกๆมันจะอาจจะอืดจะอะไรนิดนึงครับพอหลังๆมันจะสบายตัวเองครับถ้าเราต่อยได้ครบสามยกครับ
ครับเหรียญทองเยาวชนชิงแชมป์เอเชียในบ้านเราแล้วมองไปถึงยุทธโอลิมปิกเป็นไงบ้างครับเพราะว่างานหนักก็คือเรื่องตอนเดือนเมษา
ครับ ครับงานหนักก็คือว่ายูธโอลิมปิกครับผมมุ่งมั่นจะเอาเหรียญทองมาฝากชาวไทยอีกครั้งครับถึงผมจะได้เหรียญทองอันนี้ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองดีขึ้นขนาดไหนผมจะพยายามทำตัวเองดีขึ้นมากกว่านี้ครับ ตั้งใจให้ดีสุดครับเพื่อจะเอาเหรียญทองมาฝากคนชาวไทยทุกคนครับ
ครับในนามทีมชาตินะครับมองว่าไงบ้างสำหรับตัวเองในรุ่นสี่สิบเก้าหรือว่าโอกาสอนาคตข้างหน้าอย่างเงี้ยตั้งเป้าว่าไงบ้าง
ผมตั้งเป้าไว้ข้างหน้ารุ่นสี่สิบเก้าโลผม จะยืนอยู่ประมาณรุ่นนี้ครับเพื่อจะเอาเหรียญทองโอลิมปิกครับเป้าหมายผมก็เหรียญทองโอลิมปิกครับที่เอามาฝากคนชาวไทยครับ
พี่ยศนะครับพี่
ครับ
พี่ยศนี่ครับเป็นไงบ้างครับน้องมองน้อง
อืม
แชมป์เป็นได้เหรียญทองนะนี่เพิ่งจบมาเลย
รุ่นสี่เก้าเป็นไงครับธานีครับ
ก็ ผมว่าก็ได้ประสบการณ์ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ วันนี้เขาเขาคงมั่นใจนะครับเพราะว่าแรงใจเชียร์จาก โรงเรียนกีฬานครราชสีมาเข้ามาเยอะมากนะครับมาหลายคันรถ ผมก็คิดว่าก็ทำดีที่สุดแล้วนะวันนี้เราได้เหรียญทองมาหนึ่งเหรียญก็ทำให้สมาคมน่าชื่นใจเพราะเรายังไม่เคยได้เหรียญทองเลยนะในรุ่นของเยาวชนนะครับเพราะว่าผมถือว่าก็ก็สร้างชื่อให้กับกับสมาคมมวยสากลนะครับแล้วก็ยังจะมีเหรียญทองแดงอีกสองคน
ครับ
นะครับที่เราได้ก็ก็น่าภูมิใจนะครับ
ครับสมาคมใหม่เปิดตัวด้วยเยาวชนเนี่ยคือเราขาดการเขาเรียกว่าอะไรเยาวชนไม่มีการเสริมสร้างมานานแล้วมองว่าไงพี่เพราะว่าเดือนเมษาแล้วก็สิงหามันเป็นของเยาวชนหมดเลยพี่ตั้งเป้าไงบ้างแล้วก็เด็กพวกนี้ต้องทำไงครับต่อยอดไงบ้าง
ครับเออคือคือต้องต้องยอมรับว่าเยาวชนของเราเนี่ยก็ติดในเรื่องของการศึกษาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะ รับใช้ชาติอย่างเต็มที่คงคงคงไม่ได้นักนักนะต้องเรียนด้วยนะครับตอนนี้ก็คงต้องวอนฝากให้กับ ทาง ผู้ใหญ่นะครับที่ต้องจะต้องดูแลเขาในเรื่องการศึกษาด้วยนะครับให้เขาควบคู่กันไปนะครับแล้วก็สนับสนุนด้านกีฬาซึ่งถ้าไปอยู่กับทีมชาติแล้วเนี่ยผมคิดว่าจะต้องดีและแข็งแข็งแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับนะครับ
ครับพี่สามสามเหรียญในที่เมืองไทยกับเป้าหมายยูธโอลิมปิกพี่ที่ที่โซเฟียหวังไว้เท่าไหร่มองมอง เบื้องต้นไงบ้างพี่
คือว่าผมว่า
ป้า
ผมมองนะฮะว่าอย่างน้อยก็ต้องมีเหรียญติดมาที่ที่มังกาเลียหรือว่าที่ที่นานจริงที่เราจะไปชิงที่ยุทธโอลิมปิกนะครับมองว่าน่าจะมีแต่ว่าต้องปรับเปลี่ยนวิธีการชกแล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธี เสริมสร้างร่างกายนะครับเนื่องจากว่าเขายังไม่ค่อยแข็งแรงนักในบางบางรุ่นนะครับเพราะว่าผมดูจากต่างชาติที่เขามาเช่น ที่ของคาซักนี่เขาแข็งแรงแรงทุกตัวนะครับเสริมสร้างร่างกายแล้วก็ต้องเล่นเวทนะครับเด็กต้องเล่นเวทแล้วก็ต้องเสริมสร้างร่างกายให้ ให้แข็งแรงเรามีแต่ร่างกายและพละกำลังเนี่ยอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีเทคนิคด้วยรวมหลายๆอย่างรวมกัน
หวังหวังไว้กี่ที่พี่ที่จะไปนานจริงครับ
น่าจะอย่างน้อยน่าจะขอให้สักสองที่นะนะขอสักสองที่นะครับนะครับสองที่ให้ไปนานจริงได้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ นะครับก็เราจะต้องอัดฉีดเด็กเมื่อวานนะบอกไว้นะครับเดี๋ยวต้องอัดฉีดเด็กด้วย
โอเคครับพี่ครับ
นะครับ ครับครับอ่ะน้องนะ
อะไรครับนั่นก็เป็นเสียงสัมภาษณ์ของนาวาอากาศเอกสมยศจุลเสนครับก็มีการมอบเงินอัดฉีดให้ด้วยครับ หนึ่งหมื่น บาทเลยครับสำหรับธานีครับ ถือว่าได้รับการดูแลอย่างดีครับจากทางสมาคมครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศการมอบเหรียญรางวัลครับ หลังจากการแข่งขันเสร็จสิ้นครับ นี่คุณพิชัยชุนหวชิระครับนายกสมาคมมวยสากลแห่งประเทศไทยครับ แล้วก็ถึงคิวของเหรียญทองครับ ธานีครับ ธานี นะรินรัมย์ครับ นักชกวัยสิบเจ็ดปีครับจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนครอ่าโรงเรียนกีฬานครราชสีมาครับ ก็โรงเรียนกีฬาโคราชเลยครับ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงชาติไทยเลยครับ นะครับก็จบลงไปครับสำหรับการแข่งขันครับได้มาหนึ่งเหรียญทองกับอีกสองเหรียญทองแดงครับวันนี้ผมพองแฮกเกอร์ต้องลาไปก่อนเลยครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight